ฮะ ถึงแล้วนี่นิชา ใช่สิอามอน ว่าแต่ว่าเราไปทางไหนกันก่อนดีอะไปกินข้าวก่อน กับข้าวเยอะแยะมากมายไม่เห็นมีคนซื้อเลยเนี่ย เตรียมของสดๆใหม่ๆปลาสดๆจับจากทะเล หรือว่าเราจะไปเล่นน้ำกันก่อนดี ยักคู <laughs> สงสัยอยากกินยักคูมั้ง <laughs> ขึ้นไปใหม่ดีกว่า วู้ฮู้ ยักคู <laughs> พูดถึงแล้วอยากกินยักคูเลยอะสนุกจัง นี่แอลมอนเราจะไปทางไหนกันก่อนดีนะ โหเธอเราไปเล่นก่อนค่อยกินก็ได้นี่ นั่นน่ะสิเนาะนั่นน่ะสิ ว่าแต่ว่าของอ่ะเราเตรียมไม่ตั้งเยอะเลยอะเราจะไว้ไหนดีอะ ข้างหน้าดิมันมีเก้าอี้อยู่ใช่แล้วค่ะเย่หนูเตรียมลูกบอลเอาไว้พอดีเลยเอาไว้เล่นนะคะ งั้นออกกันเถอะทิก้ามา ทาครีมกันแดดกันไหมได้แน่นอนอยู่แล้วล่ะทำไมจะไม่ได้เล่า นี่มือถือไว้ตรงนี้ลูกบอล นั่นแหละถือไว้ได้เดี๋ยวพี่ดื่มน้ำกันนะจ๊ะ นี่นิชาว่าไงหรอเธอไม่ได้พกน้ำมาหรอไม่ได้พกอ่ะเดี๋ยวเรากะว่าเราจะไปซื้อเอง โห เหรอ อ๋อใช่แล้วเธอไม่ถือมือถือไว้หรอเดี๋ยวมือถือก็เปียกน้ำมาหรอกใส่ไว้กระเป๋าดิโอ้ยเดี๋ยวมันทะลุซิปเดี๋ยวทะลุผ้าแหมคิดมากน่ะทาครีมกันแดดกันเถอะแอลมอน นี่น้องทีก้าคะน้องจะทาครีมกันแดดไหมคะ ค่ะค่ะค่ะหนูชอบค่ะ เดี๋ยวตา พี่ก่อนเลยแม่ดีกว่าให้แอลมอนโอเคเธออย่าลืมทาด้วยนะเข้าใจเข้าใจเอา ตอนเดิน นี่โถตัว โอเคตึ๊บตึ๊บ ตาเธอแล้วนิชาขอบใจ น้องทีก้าครีมกันแดด ค่ะ ทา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  เสร็จแล้วค่ะโอเคไปเล่นน้ำกันเถอะ ยักกู ทุกคนกระโดดเลยปิ้ง <laughs> น้องสนุกมากเลยอะ นั่นน่ะสินะ สนุกดีแฮะ เอาสวัสดีค่ะ เอาสวัสดีค่ะ อ้าว จังกี้ เอาหวัดดีนิชา เอาเธอก็มาสวนน้ำเหรอ เอาใช่สิวันนี้ฉันอยากเล่นมากนะมาคิดถึงสระว่ายน้ำเหลือเกินก็เลยมาที่นี่นะมาสวนน้ำมาเล่นน้ำสักหน่อย อ๋อเหรอฉันก็มาเหมือนกันฉันจะมาเล่นน้ำมาแหละ สนุกจัง ว้าว หู นี่อัลมอนด์มันสิ ฮะอะไรอะไร ดูน้ำตกนี่นะไม่ใช่น้ำตก เฮ้ นี่นะครับผมกำลังฉีดคุณอยู่อะบังอะปังอะปังปังปัง อ้าคุณคะ โอ้ เหมือนได้สระผมไปด้วยเลย ตรงนี้มี secret อยู่นะครับใครอยากมาตามผมไหมครับ ฮะเล่นตรงนี้ดีกว่าเล่นกับเพชรสัตว์ นี่เอามอนมาตรงนี้เร็วโอเค กระโดดกลับมาตรงนี้เลยนะครับ อะเบงอะเบง ว้าวนี่แอลมอนลองปีนกันเลยไหม เธอ โอเคฉันปีนก่อนตึ๊บตึ๊บ เธอฉันอยู่ข้างบนเฮ้ยแอลมอนเธอปีนไปอยู่ข้างบนได้ไงอะ <coughs> ฉันขึ้นไปบ้าง เปรี้ยว <laughs> โอ้คุณนี่เขาให้ทำอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ เปีบเปีบปับ อ๋อ มาเร็ว เข้าใจแล้วแป๊บปั๊บ ตรงนี้คือหินอะไรเหรอคะ เดี๋ยวผมทำให้นะครับ แป๊บ ตันตะระดันตะรันตะรันตะรัน ว้าวแอลมอนด์ดูครัมเป็ตนี้สิน่ารักมากเลยอะ อุ้ยผมน้องสีสวยมากเลยอะสีออโรส มันเหมือนสีแดงมากกว่าเนาะ เธอลองเข้าไปข้างในดูเปล่า จริงเหรอเข้าไปได้เหรอเข้าไปได้เข้าไปดูสิ <laughs> นั่งด้วยดิเฮ้ยเธอนั่งทับขาฉันขอโทษ โอมน่าจะไม่มีใครอยู่ในนั้นแล้วนะครับ ปิดดีกว่า นี่เอเมน ว่าไงว่าไง ดูสิ หินมันปิดแล้ว แล้วทิก้าล่ะ ทิก้าไปไหนเนี่ย เฮ้ย เขาโดนปิดอยู่นี่นะต้องล็อกเปิดไว้ก่อน ว้า สนุกมากเลยค่ะแต่ก็ตกใจนะคะเมื่อกี้คุณเรียกปิดทำไมอะคะ ผมก็คิดว่าไม่มีใครอยู่แล้วนะครับ โชคดีนะปิดได้แล้วค่ะ อึ๊บ ไปหาน้องกันน้อง เล่นสไลเดอร์ก่อนวีว้าว น้องทิก้าไปไหนมา ไปดูสัตว์ค่ะสัตว์เลี้ยงน่ารัก โหน้องไปเล่นอะไรอยู่คนเดียวพี่ตกใจหัวใจแทบวาย เฮ้หนูขอโทษค่ะ มาเล่นสไลเดอร์กันไหม ว้าวน่าสนุกดีแฮะ ขึ้นไปแล้ว น้องทิก้า ไปลงไปเลย3 2 1ว้าวน้องทำไมน้องต้องมาให้พี่นิชาอุ้มเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่3 2 1มาเร็ว โอเค อามอนไป3 2 1สนุกจังไม่เคยสนุกอะไรขนาดนี้มาก่อน ใช่แล้วสิเนาะ นี่พี่นิชาหนูหิวน้ำมากเลยค่ะ ได้ทำไมน้ำไม่กินน้ำในสระว่ายน้ำล่ะ เฮ้ยน้ำในสระว่ายน้ำกินไม่ได้นิชา อ๋อมันกินไม่ได้ ใช่ใช่ใช่พี่ล้อเล่นน้องจะไปกินน้ำหน่อยนั้นเดี๋ยวพี่นิชาไปซื้อมาให้นะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จะรับน้ำไหมค่ะมีน้ำสตรอเบอรี่แล้วก็เลมอนนะคะนี่คือสตรอเบอรี่แล้วก็เลมอนค่ะ เลมอนหรือน้ำส้มอะคะอ๋อเลมอนค่ะ ขอเอาสตรอเบอรี่ก็แล้วกันนะคะ ค่ะนี่ค่ะขอบคุณค่ะ หิวน้ำจุง มาแล้วน้องน้ำผลไม้ที่น้องบอกมันมีเลมอนกับสตรอเบอรี่น่ะ แล้วพี่ชอบซื้อน้ำเลยมาสตรอเบอรี่พี่รู้ว่าน้องชอบน้ำสตรอเบอรี่ ว้าวสุดยอดพี่รู้ใจหนูจริงๆค่ะ ชื่นใจหวานสดชื่นเย็นเฉียบด้วย โหเย็นเฉียบเลย พี่ก้าชอบน้ำนี้มากที่สุดในโลกในปัตตภีนี้ละค่ะ ไอ้น้องเรากลับบ้านกันก่อนไหมเดี๋ยวพ่อแม่น่ะ เดี๋ยวสงสัยนะว่าเราไปสวนน้ำทำไมนานจุง แต่มันเพิ่งไป1 ชั่วโมงเองนะคะ พอแล้วกลับบ้านได้แล้วล่ะแอลมอนบ๊ายบายนะ บ๊ายบาย ไปกันเถอะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้มันไปโรงเรียนนะ รู้แล้วรู้แล้ว เดี๋ยวฉันเอาของไปก่อน รีบๆล่ะเดี๋ยวพ่อแม่เธอดุหรอก ใช่ฉันรู้ ไปแล้ว นี่ไอ้แมว นายเห็นไหม มนุษย์น่ะลืมมือถือ นั่นนะสินายก็เห็นถูกไหม มือถือเนี่ยตั้งหลายบาท ทิ้งไว้เนี่ยสงสัยให้แมวเล่นหรือเปล่า แมวอยากเล่น อะไรนะ Popcat Popcat ด้วย Pop Dog ด้วย ไม่ นายอยากเล่น Pop Dog เหรอ ส่วน ฉันน่ะอยากเล่น Popcat อะ ไปแอบเล่นกันไหม ไม่รู้ว่าเขาโหลดหรือเปล่า น่าจะโหลดละมั้ง นายลองไปดูกันไหมเพื่อน ได้เดี๋ยวเข้าไปดูให้ เดี๋ยวเข้าไปดูให้ก่อนไหม จ้างมันเถอะไปด้วยกันโอเค ระวังถังขยะด้วยเดี๋ยวพวกมนุษย์จับเราไปเทใส่ถังขยะเราเคยผ่านประสบการณ์อยู่ในถังขยะมา1 ปีมาแล้วใช่ไหมเพื่อน ใช่แต่ตอนนั้นนายยังเด็กๆอยู่นะ นั่นสิครับ นั่นไงมือถือมาเล่น Popcat กันไหมก็ดีเหมือนกันนะครับคุณพี่ ปั๊บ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 โอ้โหสนุกมากเลยนายลองเล่นดูสิ เขาลองเล่นไปแล้ว นายก็ต้องลองเล่นตามปั๊บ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 โอ้ครบ1,000 ครั้งแล้วตานายแล้วเพื่อน โอเคตาเขาใช่ไหมปั๊บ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 เป็นหมื่นครั้งแล้วครับ ปั๊บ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 เป็นล้านแล้วจบแล้วจบเกมยัง ไม่รู้มันจบไม่เป็นไม่เคยเล่นเหมือนกัน เดี๋ยวพวกมนุษย์ก็มาหรอกเราไปแอบกันไหมเดี๋ยวพวกมนุษย์เห็นเอากลับไปวางไว้ที่เดิม วางให้มันสวยงามให้เหมือนเดิมนะครับ ไปกันเถอะเดี๋ยวพวกมนุษย์เห็นพวกเรา ไปนั่งที่เดิมอาเกกอาเกกอาเกก ตอนแรกเขาอยู่ตรงนี้นะนั่นเลย ใครคงนั่ง ไปดีกว่า อัลมอนด์บ๊ายบายนะไว้เจอกันพรุ่งนี้ตอนไปโรงเรียนบ๊ายบายนิชาไปแล้วล่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายอัลมอนด์ กันเถอะ มาถ่ายละครเรื่องใหม่นักแสดงเก่าอยู่ไรนา ผมอยู่นี่ครับผมอยู่นี่ครับ ใส่หน้าตานี่แปลกแฮะเป็นลูกหมีเหรอ โอเคไปเล่นละครได้ถ่ายหนังไปเลยเอาแต่งหน้าก่อนแต่งหน้าก่อน เดี๋ยวผมต้องเอาเครื่องสำอางหาย ช่างมันเถอะอะเปิกอะเปิกอะเปิก หิวจังมาซื้อของกินดีกว่า สวัสดีค่ะคุณพี่ สวัสดีครับนี่คือของที่คุณสั่งไว้นะครับ ค่ะค่ะพี่ไม่ได้ทัดไม่ใช่ครีมกันแดดนะคะ นี่ค่ะขอบคุณนะคะ ครับขอซื้อน้ำเพิ่มได้ไหมคะได้ครับ อันนี้จะเป็นน้ำฟรีหมดเลยนะครับ น้ำฟรีเลยเหรอคะเอาขอบคุณค่ะ มีน้ำฟรีด้วยอ่ะพี่เขาใจดีจุง ฮะ พาแม่นั่งกินดีกว่าไปไปไป ของพวกนี้ผมขอโทษนะครับเดี๋ยวผมเอาไปเก็บเองนะครับ แป๊บนะครับสักครู่ครับ เดี๋ยวผมเอามันไปเก็บก่อน เรียบร้อยครับเชิญทานให้สบายนะครับค่ะขอบคุณค่ะวางของไว้ได้นะครับ ค่ะ พี่นิชาหนูขอดู TikTok ได้เปล่าแม่น้องมาถึงจะมาดู TikTok เฉยเลยนะ เฮ้โอ๊ย ได้ก็ได้น้องเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ ไหนมือถือล่ะคะ เอาเปล่ามันอยู่ในนี้แหละน้อง เฮ้ย เดี๋ยว อะไรพี่ชาอะไรพี่ชา มือถือลืมไว้ที่สวนน้ำ แล้วลืมทำไมอะพี่นิชาก็พี่นิชาวางไว้ตรงเบาะตรงนั้นนะเก้าอี้ตรงนั้นนะแล้วมัน พี่ชาลืมดูให้ดีๆอะมันอยู่ที่นั่นเอาแล้วสิ ทำยังไงดีเนี่ย หนูอดดู TikTok แล้วไม่ใช่เรื่องนั้นอย่างเดียวมือถือพี่นิชาหายถ้ามีคนขโมยเข้าไปล่ะ โอ้ my god คุณผู้ชมมีใครรู้บ้างไหมคะว่ามือถือของนิชา มันมีคนขโมยไปหรือยังหรือมีใครจับมันหรือมีใครไปทำอะไรมันหรือยัง หรือมันหายไปแล้วหรือว่า โอ้ my god หรือว่านิชามันอยู่ในกระเป๋าแล้วนิชาหาไม่เจอหรืออะไรหรือใครเห็นว่ามันอยู่ในอะไรสักอย่างคอมเมนต์มาให้ด้วยนะคะนั่นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งให้ด้วยค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ กลึบกลึบ โอ้ยน้องพี่ไม่มีอารมณ์มือถือพี่ชาหายทำยังไงดีอะ ก็เดินไปเอาสิคะโอ้ย ใครรู้ว่ามีใครไปจับมือถือของนิชาแล้วคอมเมนต์มาให้ด้วยนะคะ